ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่ผมกุ้งดั้มซิ่งครับ <coughs> เอ้ย รถตักที่เบ้งไงล่ะพี่น้อง ตานูเบกูบอโจลุดเต้เต็ดมากันเดียว ตานู ตานี้เราตักมา อยู่แต่ด้วนกล้วยกล้วยหน่อยใจ ตายกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวป้าลงไปแล้วเดี๋ยว เออ ก็กล้วยหน่อยหน้าเบกูเลย เบกูอ่ะโจลุดเต้เต็ดมาแล้วกันเดียว กันนูก็จับลุดกันเดี๋ยวตาอินไม่ตันโลนำลุดลาวที่จริงลุดปูร่องกัน นี่เราตัก รวงงองรวง ไม่น้อยใจ ตายไปกันนึ่งกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปลาลงไปเลยเดี๋ยว มาใจก็มามันไม่ไกลไปไม่ไกลร่อนตั้งไปกันเดี๋ยว เดี๋ยวตัก มันแตกเหลือไหมล่ะ <laughs> ตรงตั้ง สันนี่ว่าไม่แม็ดเลยเออว่า เอ็กซ์ เอ็ม จี <laughs> จัดจัดไม่ว่ามัดกันข้ามกันเลยไปโกต้องหลักกันหนึ่ง เล่แล้วหน้าได้ดึกลาวคืนนี้ กันรถตายไม่ได้ยึด <laughs>
เนี่ย
ไปไปได้ไปโบราณ
แบบตัวล่าอะไรกันเดียวเลยที่มันแตกในเรือแล้ว
โอ้
มันปุกแล้ว
โอ้ครับ
ว่าเออตัดโตว่าจ่ายไปก่อนแล้ว
โอ้ ก็ร้อนไม่อยู่นะวะ
มัน เอาจริง มันมีตัวใหญ่จากนั้นนะ
โอ้ ตัวโบ เลือดปานไหมล่ะ <laughs> เลือดปานไหมล่ะ มันกลัวหน่อยหน้าปลานู่นนะวะกันเดียว ไปออกลองอากาศ โอ้ ขึ้นไม่รอดช่วงเอง อย่างก้าวไม่ตึง อะไรเจ็บไหม โอ้เจ็บพุ่งปุ๊บอย่างก้าวขึ้นผือ <laughs> อืม <laughs> ขึ้นไม่ได้ ไม่โดนกาเตะได้ครับ เตาเราตักนี่ เลยพุ่งเลย พุ่งไงเตาดำมุกโลเลย เลย มุกโลตักทีเดียวนี่พุ่งนี่ ยังไงนะต้มบัวเรา เลยรุ่งแล้วหนูยัง เด้อว่าผมบอดีเลย รอยหกสิบนาที
อ๋อทำไมลาวรู้ได้มันกันลาวกันนู้ ได้ก่อนได้ ก่อนได้ก่อนได้
<laughs> โอ้ พุ่งพุ่งพุ่ง ไรโอ้ กี่ตันนี่ไหนวะตักตักตีกี่ตันได้นี่
ฮะ
ตักตีสิบตันถึงไหม
ไม่ได้
ไม่ถึงนะสิบตันนะแปดตัน
ไม่ได้กับ
ก็เราตัดเลยได้
ก่อนได้ก่อนได้ ก่อนได้มันไม่ได้ทุกที่เดี๋ยวก่อนได้
เดี๋ยวหกโลทีเดียวใช่ไหม
มันพอไหม
ถ้าตักเต็มนี่ทีเดียวใช่ไหมหกโล
ไม่เดี๋ยวมองไปตรงนั้นเลย
แต่นี่มันทำไม่ออกมันไม่ได้เต็มกู
อืม
มันมันมันไม่เหมือนมีวัด
ก็เจ๋ย มัน <laughs>
ดันโย่ไปเลย
อืม เรือนี้มันไม่มันไม่กวน หกโลทีเดียวแต่ว่า เออ ก็รอตามที่ดังเอ็ก ที่ที่แล้วไม่รอด ด้วย แต่มันแต่มัน มันเกี่ยวแป๊กเลย โซล่าแต่
ดีว่าแต่เล็กเลยแต่จะมุ่นอยู่แต่เล็กนะ
มันเดี๋ยวหมดเลยก็มุนนี่กี่กี่ปันนะนี่
ปัดลง
ปันตรง ปันปัน กล้องไม่กู้เดี๋ยวมันใจมันตัวไม่ไม่ใจอย่าได้กี่ที่นี่ใจอยู่
อันเนี้ย
ไอ้ตัวไอ้น้ำมันนั้น
อ๋อ
ก็ไม่กู้ตัวไม่นะ
อ่า
มันทำตัวดูดมากัน
อ๋อตามตัวดูกัน
มัน มาถึงก็ดูได้เลยเราตัวไม่ไม่
เดี๋ยวใจไปกี่ที่
ไม่อย่าได้กี่ที่ ปั่นร่องปั่นร่อง เอามาเทียบกับไฟรถยนต์ สิบร่องวน ตัวปั่นร่อง ไม่ต้องมุ่นมันแต่เล็ก อ่าไปมันโดราแต่กับ เอากันแรกกันแรกเอากันแรก นี่แกตักเกลือแต่เดี๋ยวแกมายึดกันแกไม่ถอยหลังออกไปเตะกว้างๆ เดี๋ยวติดแล้วเนาะ <laughs> ยังเรียบร้อยตรงมานี่เลย ตัวก็รู้ว่าเรามากว้างอยู่ ออกไปก่อนออกไปก่อน เนี่ยบอกไปไหนแล้วเนาะ <laughs> อ่าเรียบร้อยเราไปได้แล้วเราตายแล้วเนาะเราจริงนะ <laughs> เรียกอะไรแล้วเนาะ ไปรู้ได้เรียกแล้วเนาะ <laughs> ลบมาแล้วลบมาแล้ว รถตัก ย่างย่างรัวนะวะก็เดี๋ยวว่าย่างครึมไม่รู้ไปได้ลุ่ม อะไรแกแกไปกันเดี๋ยวไปได้ลุ่มนะวะ พอตักลิ้นนึงย่างแบน เออเบอร์เตะกวางเลยจะรอต่อยไหม หกโลนะว่าตีกึ่งนะตีกึ่ง แต่ว่าน้ำหนักไม่เกินนั่นตีเดียวหกโล สิบโลถ้าน้ำหนักไม่เกินกันร่องตีนะวะ <coughs> แต่เปียกกัน ผมบอกแกไปได้ละก็เดี๋ยวบทได้จากแป๊บแตก <laughs> ย่างย่างรึม แต่บัดนี้ก็จะอย่างไรไหม ใจนะอย่างไรนะนี่นะ แต่นี่มันยินเลยนะมันยินเบอร์เลยนี่ไหนดำไปนะ แต่ไม่ใหญ่ยินนะครับอันนี้แหละ มันจะเป็นโคนไกลๆยินแต่ว่าเม็ดมันจะเป็นไกลๆได้ พอต่อยออกมาแล้วมันจะเป็นมันได้เลยนี่ ได้เมื่อไหร่ก็อยากมันไกลๆกากเพชรนะ เหมือนเบืองนะ มันจะได้ได้เหมือนเบืองเลยเหมือนเบืองขวดนะ นี่ถ้าไปโกโตไม่ลุด รถตักไม่เสียป่านนี้ไปออกไกลแล้วครับ ไปโกโตไม่รุดรถตักไม่ตาย ป่านนี้ไปออกแกนได้แล้ว อันนี้มันตักนั่นไม่ได้เรื่องว่าเห็นอ่า พอลุงว่ามันตัก แบบนี้มันตักแบบ เต็มปุ้งไม่ก็ได้มันไม่ควันนั้น ถ้า เดี๋ยวมีควันมันเก็ตแต่แกครับมัน อะไรตักได้เต็มปุ้งจังวะ อันนี้มันตักเต็มปุ้งไม่ก็ได้ มันมันไม่มีควัน แต่มันใหญ่ว่าเก็ตเลยแล้วนี่ ตัวตัวใหญ่ว่าเก็ต อือหือ กระจาย เก้ามือแล้ววันนี้เก้ามือแล้ว <laughs> เหลือนู่นไม่เก้ามืออยู่ วันไหนช่วยบ่อยๆรถก็เขาก็เป็นเก้ามือเอง เลยไอ้พวกมันไอ้ยิบซ้ำมันมันมันแน่น ตรงนี้แหละมันแน่น โอ้เคย เคยเล่า เออ เฮ้ยเคย น้อย ไปเลย เออ ไหนวะ ไป ไปเลยไปเลย ไปเลย อย่าเจ้ <laughs> รับรับ <laughs> แคบแคบแคบอย่าเจ้ ดึกกันต่อเดี๋ยว จะไม่ได้แต่มัน อ้วนรั่นเลย <laughs> ลงโบกแรกอ้วนรั่นเลยน้อง เต็มแล้วเต็มแล้ว เนี่ยตรวจสอบความจำเต็มพล เดี๋ยวก็ใต้ไม้กับลงคลิปไอเด็ดก่อนความจำเต็ม ก็ลาคนว่าคลิปนี้โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายวะนะ ความจำเต็มได้แล้ว โอเคครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ